สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมอาทีซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนี่ครับ ว้าว ห่างหายกันไปนานครับพี่ๆนะนะ <laughs> ใครที่กำลังรอชมนะครับน้ำเสียงรอชมคลิปของผมอยู่ก็ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เคลียร์ที่ทำงานแล้วก็มี อ่ารออะไรนะครับ มันปรับตัวขึ้นนะครับ ให้มันอยู่ตัวนิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วนะครับ เพราะว่าหลังสงกรานต์ก็ มันมีอะไร บางตัวปรับค่าขึ้นนะครับ ปรับเกรดปรับอะไรขึ้นเนาะนะครับ ปรับราคาขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ก็ ผมก็ผลิตนะครับ power ไว้เยอะพอสมควรนะครับ น่าจะหกแท่นก็ก็ก็เป็นได้นะครับ น่าจะประมาณหกแท่นนี่แหละนะครับ ก็มีทั้งแท่นราคาหลักพันนะครับ พันกลางๆ พันปลายๆนะครับ จนถึง อ่าราคา ห้าพันเก้าร้อย เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีเฉพาะรุ่นเล็กกับรุ่นกลางนะครับ รุ่นใหญ่ก็มีงานโมหนึ่งหนึ่งแท่นนะครับ ของลูกค้าที่อยู่ที่ไหนนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้เนาะนะครับ แต่แต่ลูกค้าส่งเครื่องมาเป็นรุ่นใหญ่เลยแหละนะครับ ไฟสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ก็วันนี้มานำเสนอครับเป็น power อ่าอะไรเนี่ย LXJ หรือเปล่านะครับ เป็น power ตระกูล ลาซาด้า นะครับ พี เอ หกพัน ว้าว หกพัน วัตต์หรือเปล่า <laughs> ก็เขาบอกว่าเป็นอะไร Class H นะครับ Professional นะครับ Power Amplify นะครับ ของเดิมมันเป็น เอ บี นะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขระบบแล้วก็ผ่านการอัปเกรดชุดโมดูลนะครับ เป็น Class D นะครับ Class D นะครับ Class D ผมลงเป็น Class D bridge นะครับ bridge นะครับ แล้วก็เอามาแยกสเตอร์นะครับ ก็ ถอด ไอ ซี ออกนะครับ กับถอด R ออก แล้วก็มีชุด C หลังแท่นด้วยนะครับ เอ้ย ชุด C หลัง Class D ด้วยนะครับ ถอดออกนะครับ ปลดจากไม่ bridge นะครับ Class D bridge ก็คือ Class D สอง สอง สองชุดเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน นะครับ จะเป็นเฟสบวกเฟสลบนะครับ อ่าทำให้ทำให้เสียงมาแรงเท่าตัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมถอด bridge ออกแล้วเพื่อแยกให้เป็นสเตอริโอนะครับ เพื่อมาใช้กับหม้อแปลงของเดิมที่อยู่กับแท่นแล้วก็ชุด แรงจ่ายต่างๆนะครับ มีการแปลงนิดหน่อยนะครับหลังแท่นนะครับ ก็ต่างๆยังใช้งานได้นะนะครับ หลังแท่นไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Speakon ต่างๆ สวิตช์โยกเป็นโหมด bridge โหมด Parallel นะครับ พัดลมก็เสริมให้นะครับ ใส่ใหม่นะครับ รอบที่สูงขึ้นเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากสนใจเอาไปขับ เป็นจำพวกตระกูล สิบสอง นิ้วได้ข้างละสามเลยนะครับ ข้างละสาม สบายๆนะครับ หรือเอาไปขับ สิบห้า เนี่ยก็ข้างละสามได้เลยสบายๆนะครับ ถ้าเอาไปขับ สิบแปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นโครงปั๊มวัตต์ไม่สูงมากแนะนำที่ ข้างละสองดอกนะครับอ่า แต่นะครับมีแต่ได้นะนะฮะแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีงบในอนาคตเนาะในอนาคตตัวนี้พูดถึงอนาคตนะครับ อัพแค่แรงจ่ายกับ ชุดภาคจ่ายไฟนะครับพูดง่ายๆว่า อัพหม้อใหม่นะครับอัพหม้อที่สูงขึ้นนะครับไฟสูงขึ้นหรือสเปคกระแสแอมที่มันสูงขึ้นเพราะว่ากระแสกับโวลต์นะครับมันก็จะตีคู่กันมานะครับให้ให้ให้มัน balance กับ class D เนาะ นะครับเพราะว่า class D ผมเนี่ยผมลงเนี่ยเป็นมันเป็นเฟสไฟสูงนะครับสามารถรับไฟได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ ดี ซี เลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดานะนะครับการที่จะ ใช้สเปคไฟสูงเอามาลงแท่นประมาณนี้ให้นะครับถึงว่านะครับทำไมมันถึงทนทำไมมันถึงโหลดสองโอห์มได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ ตัวนี้ถ้าเอาไปเปิดฟังในห้องเนี่ยเสียงกลางเนี่ยเอาไป test ได้เลยข้างละสี่นะครับถ้าเปิดฟังในห้องนะนะครับมันโหลดได้นะไม่มีปัญหา มีระบบ protection แยกซ้ายขวาอิสระด้วยเออเป็นยังไงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วก็จะมีชี้แจงท้ายคลิปด้วยนะครับจะมีชี้แจงท้ายคลิปด้วยนะครับอาจจะเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะครับพี่ๆนาๆนะครับอาจจะขอความกรุณาด้วยเด้อนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยเด้อนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะไม่ได้เจอกันนานขอพูดคุยกันหน่อยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะมา test นะครับ test ผ่านอ่ะนุ่น ตัวนู้นก็คือเป็นอ่าชุด pre นะครับ pre แยก sub นะครับเป็นของบ้านๆทั่วไปนะครับน้ำเสียงก็ อยู่ที่มือเราปรับนะครับผ่าน iPad นะครับ อ่าจะเป็น iPad จะเป็นตัวปล่อย เสียงเพลงนะครับอ่าเข้าหลังแท่นนะครับซ้ายกับขวาซ้ายเนี่ย ผมต่อสิบสองนิ้วนะครับสองดอกแหลมตองแปด สองดอกส่วนขวาเนี่ยผมต่อเบสนะครับจริงๆอยากต่อตู้ใหญ่ให้ฟังเนื้อเสียงเบสมากๆเลยว่ามันจะหนึบมันจะแน่นขนาดไหนนะครับ แต่มัน test ไม่ได้นะครับผมก็เลยอ่าหลังจากที่ผมห่างหายไปนะครับผมไปแอบสั่งนี่ ตู้นี้มานะฮะนี่เห็นไหม นี่ ไปแอบสั่งตู้นี้มาเป็นตู้ อ่ามาตินนะครับตู้มาตินนะนี่นะ อ่าตัวนี้เป็นกลางแหลมนะครับที่เราจะใช้ test วันนี้นะครับแล้วก็ขุมพลังนี่พี่พี่นานาดูนะครับเต็มพวกกล่องพวกอะไรต่างๆนี่เยอะมากนะครับด้านข้างนะครับน่าจะสิบกว่าแท่นเลยนะครับ ก็มัน ตัวนี้ก็เป็นวงจรที่ผมวิจัยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปดีกว่าเนาะนะครับเรามาฟังเสียงเพลงกันดีกว่านะฮะ ชุดโมดูลต่างๆผมก็สั่งมาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปมาอธิบายให้เข้าใจนะครับพยายามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปเลยนะครับจะได้ ความรู้ด้วยแล้วก็จะไม่งงนะครับว่าผม นำเสนอไปประมาณนี้นะครับทำประมาณนี้เป็นประมาณไหนนะครับโอเคเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ อ่าตัวนี้ต่อตรงเลยนะครับต่อตรงเลยนะครับไม่ไม่ได้ผ่านโหลดแล้วนะนะครับต่อตรงนะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาชมไฟวิ่งต่างๆนะครับไฟโชว์สถานะต่างๆนะครับยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับเปิดเครื่องเลยเนาะนะครับ อ่ามีชุด protection นะครับ protection on แล้วก็อาจจะมีไฟ on สีเขียวนะครับอ่าคาร์ดีตัวนี้อาจจะมีหน่อยเล็กน้อยนะครับของคาร์ดีนะครับเกือบจะทุกๆรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับทับก็ยังมีนะครับทับก็ยังมีเลยนะครับอ่าปล่อยสัญญาณเสียงกันนะครับอ่า channel แรกครับ ขับกลางเนาะ ให้น้ำเสียงที่ใสสะอาดแล้วก็รุนแรงนะครับ
ผัวเอื่อยมาผัวเอื่อยมาน้องเอ๋ยผัวเอื่อยมาผัวเอื่อยมาน้องเอ๋ยให้น้องทำตัวเสยเสยเหมือนเฮาบ่เคยฮู้กันบ่แม่นเอื่อยนั้นบ่แม่นเอื่อยนั้นยานกลัวระดับอาซอบ่เคยกลัวทำนาสัมผัวบ่ยานบัดกลับหอดบ้านสิเธอไม่คาดคอตา ผัวเอื่อยมาผัวเอื่อยมาน้องเอ๋ยผัวเอื่อยมาผัวเอื่อยมาน้องเอ๋ยอย่าไปไกลๆได้เลยน้องเอ๋ยจงได้เข้าใจ
ไฟของเดิมอาจจะคลิปเร็วนิดนึงนะครับอ่า
ให้ผัวเอื่อยไม่ให้ผัวสู่รัก
ก็จะอาจจะคลิปไปนิดนึงตอนนี้เร่งยังไม่ไม่แรงมากเลยนะฮะ
ราจังมา
<laughs> ถ้าต่อสิบแปดนี่โอ้โหหนึบมากนะครับหนึบมาก
จนยืนซ้ายหัวเสนอได้ถือถอนมาใส่ตรงกระใจนะหัวน้ำหนทานสถานของบางเมื่อจำต้องเสือความลูกความผัวใจยันกลัวเสียทรัพย์เสียมูลนะทูลหัวของพี่ถ้าโอกาสมีวันหน้าสิมาหาน้องไม่อยากเสียใจบักลาสิมาหาแน่นอน ต้องจอนจำใจจากลาหักผู้บ่าวเท่าฟ้าหักผัวข้าเท่าแผ่นดิน หักผัวน้องกะหักบ่สิ้น หักพ่ออยู่เพียนเท่ากับลูกกับผัวหักพ่ออยู่เพียนเท่ากับลูกกับผัว หน้าตาดีแล้วยังไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยเด้อ เอื้อยสิเมื่อเอื้อยสิเมื่อก่อนนะเอื้อยสิเมื่อเอื้อยสิเมื่อก่อนนะคือต้อง
เป็นครับ สุดยอดนะครับสุดยอด
เพ้อรับเลิกถึงน้องแน่นอนบ่อยากจากจรแต่พอนางงอนดอกนะแต่ต้องจำใจจากลาเพราะว่าผัว
มันย้อนแสงนะครับพี่ๆนะนะ
สุดแสบ
ชุดช่วงนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์นะมันอาจจะรกนิดนึงนะครับ
จนยืนซ้ายหัวสนาได้เธอก่อนมาใส่ตรงกระใจนะหัวน้ำหัวราชฐานของวัน จับต้องเสือความทุกข์ความหัวใจยันกลัวเสียทรัพย์เสียมูลนะทูหัวของพี่ถ้าโอกาสนี้วันหน้าสิมาหาน้องไม่อยากเสียใจบักลาสิมาหาแน่นอน ต้องจอนจำใจจากลาหักผู้บ่าวเฮาฟ้าหักผัวพาเท่าแม่ หักผัวน้องกะหัก หักผัว
นะครับน้ำเสียงนะครับสำหรับหลายๆท่านก็มองว่าเฮ้ย class D มันเสียงใสหรือเปล่านะครับมันขับกลางได้เหรอนะครับเพราะว่าเคยสั่ง class D มาจากเจ้าอื่นมานะครับราคาก็เก้าร้อย แปดร้อยนะทำไมเสียงมันไม่ใสเหมือนตัวนี้นะครับ คืออย่างนี้นะครับคือราคาเนี่ย <laughs> ราคาคุณภาพกับราคามันก็ตีคู่กันมาอยู่แล้วเนาะนะครับพยายามนะครับ พยายามหาคุณภาพที่มันสูงขึ้นนิดนึงนะครับเอาที่เราสามารถจับต้องได้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นราคาถูกแล้วเอาจะเอามารีดประสิทธิภาพให้มันเหมือนตัวนี้มันก็ไม่ได้นะครับ เนื่องจากหนึ่งนะครับอ่าราคาต่ำนะครับเช่นราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อข้างใช่ไหม นะครับการโหลดนะครับ การโหลดก็จะโหลดเหมือนตัวนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็การรับไฟสูงจะรับเหมือนตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ความทนทานต่างๆนะครับจะจะไม่ทนเหมือนตัวนี้นี่ครับตัวนี้ไม่ขอเอาไปเปรียบเทียบนะครับตัวนี้คือมาอ่าชี้แจงนะครับในเรื่อง class D นะครับสำหรับใครที่มองว่าทำไม class D อ่าที่สั่งมาทำไมไม่เหมือนตัวนี้นะครับก็คือ ของผมจะนำเสนอเป็นตัวนี้นะครับอ่า
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ กูต้องของจริงกูต้องของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
สิบแปดได้เนื้อลูกโตๆใหญ่ๆกว่านี้เลยนะครับตัวนี้แค่สิบห้านะโครงปั๊มนะ <laughs> ผมเอามา test แค่ ให้ได้น้ำเสียงเฉยๆนะนะครับ ถ้า test ผ่านเครื่องปรุงจริงๆอ่ะลั่นแน่นอนครับ
กระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็ถีบแล้วก็แทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกไปกระแทกกระชอกกระชอกกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ
อ่ะถือว่าจบคลิปพอดีนะครับโฆษณาเข้านะครับโอเคปิดเครื่องมีกระชากหรือเปล่านะครับปิดเครื่องเลยนะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมอ่าตอนปิดเครื่องด้วยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามข้ามโฆษณาไปก่อนเดี๋ยวจะเร่งเสียง เราจะมาชม protection ของเดิมของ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 ติดแท่นมานะครับ อ่า protection ว่ามันจะทำงานได้เหมือน power ที่ผมประกอบไปทั่วๆไปหรือเปล่านะครับ อ่าผมปล่อยสัญญาณเสียงอยู่นะอ่าเร่งอีกสักนิดก็ได้นะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ ก็คือตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นที่เอามาโมต่างๆนะครับก็สามารถอ่าเป็น เรียกว่าอะไรดีล่ะเรียกว่าเป็น การ save power ของเรานะครับเวลามีคนมา เตะปลั๊กเราหรือไฟดับกระทันหันโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวโดยที่เราไม่ได้เบาเครื่องไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเปิดเครื่องก็เปิดเครื่องก็จะมีติดหน่วงนิดหน่อยนะครับแล้วก็สัญญาณมาเลยอ่าประมาณนี้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ อ่าส่วนเรื่องความร้อนนะครับ ความร้อนไม่มีครับผมนะครับ ไฟแค่นี้นะครับความร้อนไม่มีนะครับสบายครับผมสบายครับ อัดจากไหนกันนะ
ของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะ
โอเคนะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> ก็
ของแท้ของแท้แกนี่นะ
มาในอีกจุดๆนึงดีกว่านะครับก็จะมาคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับ หลายๆท่านสอบถามมานะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับอาจจะยาวนิดนึงผมขออนุญาตให้ความรู้นะครับแล้วก็คลายข้อสงสัยของ พี่ๆ เอฟ ซี หรือพี่ๆน้าๆที่ติดตามผมนี่แหละนะครับไม่เอาวงนอกเนาะเอาเราตีวงกว้างๆของเราดีกว่านะครับอยู่ใน safe zone ของเรานะครับไม่ไปโจมตีบุคคลอื่นบุคคลใดนะครับ ก็ สมมุติว่านะครับพี่ๆน้าๆอยากโมนะครับอยากมา สั่งผมประกอบนะครับ กลัวมันไม่เหมือน กลัวมันไม่แรงนะครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าลูกค้าไปสั่งจากทางอื่นมาแล้วก็ ทักมาสอบถามผมเยอะเลยแหละนะครับทำไมมันไม่แรงทำไมมันไม่เร่งติดมือนะครับ คืออย่างนี้นะครับคือของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น power นะครับงานประกอบงานโมต่างๆ ทุกท่านนะครับทุกท่านจริงๆที่ผมจำหน่ายนะครับผมขึ้นงานแล้วก็เดินระบบสายใหม่ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายชินนะครับสายระบบสายเนี่ย ถึงจะเดินมาข้างหม้อแปลงเนี่ยเห็นไหมนะครับสายชินเนี่ยเดินมาข้างหม้อแปลงยังไม่มีเสียงจีเสียงห่ำนะครับระบบสายต่างๆนะครับผมใช้เบอร์ใหญ่นะครับเพื่อการนำกระแสนำไฟได้ดีนะครับ อ่าการจัดระบบสายก็อย่างที่ว่าอย่างที่เห็นนั่นแหละครับส่วนมากผมจะโยงขึ้นด้านบนนะครับเพื่ออะไร เพื่อการตรวจเช็คได้ง่ายในอนาคตเวลาเครื่องมันมีปัญหาเพราะว่าเราซื้อไปเราก็ปิดฝาอยู่ดีใช่ไหมครับไม่มีใครไปเปิดฝาโชว์ ให้ฝุ่นมันเข้าหรอกใช่ไหมนะครับสุดท้ายไปเราก็ปิดฝาอยู่ดีนะครับส่วนเวลามันมีปัญหามันมีปัญหา <laughs> เราก็ต้องรื้ออยู่ดีใช่ไหมครับมันก็ต้องรื้ออยู่ดีนะครับเพราะว่าโยงสายขึ้นด้านบนมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ อ่าตัวนี้คือ คือสำหรับผมนะสำหรับผมนะผมไม่ได้ว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะนะครับก็มีทักมาสอบถามว่าแท่นนี้นะครับทำไมมันเด้งเด้งไม่ติดมือทำไมมันเร่งไม่ดังนะครับทำไมมันขับสิบสองนิ้วไม่ได้ทำไมมันขับสิบห้านิ้วไม่ได้นะครับ อ่ามันอยู่ที่ อ่าช่างแต่ละบุคคลที่ทำระบบมานะครับบางบางท่านช่างก็ อ่าไปเน้นที่หม้อแปลงนะครับบางท่านก็ไปเน้นที่ชุดโมดูลบางท่านก็ไปเน้นที่ชุดภาคจ่ายไฟ บางท่านก็ไปเน้นที่กล่องนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาใหม่หมดเนี่ยราคามันสูงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดไปเอากล่องใหม่กล่องสวยเช่นคาวนะครับหน้าคาวต่างๆก็น่าจะ สองสามพัน เฉพาะกล่องนะครับกล่องพร้อมอุปกรณ์ต่างๆก็น่าจะ สองสามพัน เลยแหละนะครับ ไหนจะมาหม้อแปลงไหนจะมาภาคจ่ายไฟไหนจะมาโมดูลนะครับแน่นอนราคาสูงครับ แล้วก็พี่ๆนะนะลองมองมาที่ผมนะครับผมประกอบเนี่ย ขนาดราคาเริ่มต้นก็ยังอยู่ที่พันห้าร้อยเลยนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับอย่าอย่าอย่าไปซีเรียสเรื่องเรื่องกล่องเรื่องอะไรเราไปซีเรียสระบบภายในดีกว่านะครับการการเอามาใช้งานจริงนะครับไม่มีใครเอากล่องสวยๆของสวยๆไปลงเจ็ดสี่หนึ่งหรอกเนาะ <laughs> หรือมี <laughs> อ่ามีก็ไม่ไม่เป็นไรนะมีก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ผมไปซื้ออ่า พวก อ่า power มือสองมานะครับ power มือสองมานี่นะครับ power มือสองมานี่นะครับ ก็เขาบอกว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับแต่ใช้งานปกติยังไงก็ มันต้องได้มาแก้ใหม่เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ อี มันขาดนะครับ อาร์ บี มันมันมันค่าไม่เท่ากันนะครับ อาร์ อี ก็ค่าไม่เท่ากันดูแปลงมานะครับนี่เห็นไหม นะครับตัวนี้ก็ต้องแก้ใหม่นะครับเพราะว่า พ่อค้านะครับพ่อค้านะครับมือสองนะครับเขาก็บอกว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่าเขาเทสนี่แหละมันมันปกตินะครับแต่เราเป็นเป็นช่างไงนะครับเราเป็นช่างไงเรามาเปิดฟังปุ๊บ มันเพี้ยนนะครับมันมันเพี้ยนไปก็เลย อ่าก็เลยไม่ถูกใจนะครับก็เลยมารื้อจริงๆก็ก็ก็ มันก็เป็นอย่างที่เราก็ก็ก็ที่เราสงสัยนะครับเช่น เช่นตัว ตัวไหนอะตัวนี้นะครับนี่ อ่า ตัวนี้อ่ากระเบื้องมันไหม้นะครับเห็นไหมนะครับเขาก็บอกว่ามันปกติถามว่ามันปกติไหมปกติครับดังอยู่นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะแหบนะครับมันค่อนข้างมันค่อนข้างที่จะแหบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมดูลที่ปกตินะครับข้างนี้ปกตินะครับแต่มัน fix ค่านะครับ fix ค่ามานะครับเห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะครับก็เลยถอดออกเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ <coughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้คือนวัตกรรมใหม่นะครับการ ทำหม้อแปลงไฟต่ำเพื่อบัฟมาเป็นไฟ หกสิบ ดี ซี นะครับตัวนี้เดี๋ยว ผมจะเอาความรู้มามาชี้แจงกันนะครับสำหรับคนที่งบน้อยอยากลงคลาสดีนะครับตัวนี้หม้อ ยี่สิบสาม เอ ซี นะครับเราบัฟไฟมาให้เป็นไฟ อ่าหกสิบ กว่าได้เลยนะครับอ่า เราก็ใช้กับคลาสดีได้แรงด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมานำเสนอกันนะครับตัวนี้ก็กล่องต่างๆก็ซื้อมือสองมานะครับ อ่ะ ก็น่าจะหายข้อสงสัยเนาะนะครับเห็นหลายๆท่านสอบถามมาเยอะเลยนะครับ ก็คือสำหรับใครที่ซื้อนะครับ power ประกอบมาจากต่างค่ายนะครับถ้าจะงานซ่อมนะครับผมขอ อนุญาตไม่ได้รับนะครับงานซ่อมนะนะครับต่างค่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสั่งจากค่ายผมนะครับผมหลังการขายนะครับผมดูแลนะครับผมดูแลนะครับรับดูแลนะครับ แล้วก็ ใครที่สั่งจากต่างค่ายแล้วก็อยากจะมาโมอัปเกรดใหม่ก็ก็ยินดีนะครับยินยินดีดูแลนะครับ ก็เหมือนลูกค้าเอาเครื่องมาโมกับผมนั่นแหละนะครับ หลังการขายก็ดูแลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาส เอ บี คลาส D งบน้อยงบมากนะครับ ว่ากันไปนะครับ คุณภาพตามราคา อย่างเช่นตัวนี้เฟสไฟสูง รับไฟสูงได้รองรับโหลดข้างละสี่นะครับ <laughs> มันเป็นไปได้ยากนะครับ ลูกค้าครับ ในการที่จะเอาไปเล่นข้างละสามข้างละสี่นะครับ มันโหลดได้จริงๆครับ มันโหลดได้จริงๆ มันไม่พังนะครับ มันไม่พังนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ไปสอบถามมาอีกว่ากำลังวัตต์มันประมาณไหนนะครับ จริงๆแล้วกำลังวัตต์มันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมากนะครับ แค่เราลงชุดโมดูลใหม่ประมาณนี้เฉยๆนะครับกำลังวัตต์มันแทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่นะครับความสูญเสียนะครับ ความสูญเสียของชุดโมดูลคลาส D กับคลาส เอ บี มันจะต่างกันนะครับคลาส เอ บี นะครับ ถ้าคุณถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับ มองเป็นของเดิมนะครับ มันก็น่าจะประมาณสักข้างละสามคู่เนาะนะครับ ข้างละสามคู่นะครับ ก็มันจะโหลดได้ประมาณสักข้างละสองนะครับ ข้างละสองก็เริ่มร้อนแล้วแหละนะครับก็น่าจะร้อนแล้วแหละนะครับ ส่วนคลาส D นะครับ test สองเย็นเจี๊ยบเลย test สามเย็นเจี๊ยบเลย test สี่นะครับ test สี่แล้วก็มันจะโหดนิดนึงนะครับ เอาไว้ไปใช้ในห้องดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นบริเวณอาคารสถานที่กลางแจ้งต่างๆ ก็เน้นข้างละ สองถึงสาม ก็พอแล้วนะครับ อย่าไปเน้นโหดขนาดนั้นนะครับ อนาคตเราไปอัพหม้อไปอัพแรงจ่ายแล้วค่อยไปโหลดข้างละสี่ดีกว่านะครับ หรือใครมองว่าอีหม้อ สามสิบ แอมป์ สามสิบห้า แอมป์ ราคามันสูงนะ ไหนจะภาคจ่ายไฟอีก ก็ลง switching ก็ได้ครับ switching มันก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็กลัวอีก <laughs> switching มันจะคงทนเหมือนหม้อแปลงหรือเปล่าอีกเนาะ <laughs> นานาจิตตังครับ นานาจิตตังนะครับ ก็อยู่ที่เกรด อยู่ที่ช่าง อยู่ที่คนออกแบบคนผลิตดีกว่านะครับ switching หลายๆเจ้าก็พยายามปรับปรุงแล้วพัฒนานะครับ ก็ไม่แพ้อะไรจากหม้อแปลงหรอกนะครับ ความคงทนบางรุ่นมันก็ทน บางรุ่นอ่ามันก็ไม่ทนนะครับ มันก็อยู่ที่คุณภาพ อยู่ที่ราคาที่เราซื้อมากกว่านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มันมันเดี๋ยวมันยาวอีก เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ดีกว่าเนาะ อ่าสำหรับใครอยากโม ใครอยากประกอบ power นะครับ ก็สนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิม อยู่ใต้คลิปนะครับ กดเพิ่มเติมดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดทักไลน์มาผมไม่ตอบ ผมไม่อะไร มัน มันไม่ใช่ว่าผมหยิ่ง ไม่ใช่ว่าผมอะไรนะ มันไม่เด้งนะฮะ มันไม่เด้งให้ลูกค้าโทรมาหาผมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสายแรกผมไม่รับ สายที่สองย้ำมาผมไม่รับอีก ก็อย่าเพิ่งย้ำมานะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามติดต่อกลับเนาะ อ่า เดี๋ยวพยายามติดต่อครับนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะนะครับ น่าจะได้ความรู้ไปพลางๆกันนะครับ <laughs> ได้ความรู้หรือไม่ได้ความรู้เลยเนาะช่องนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอา power ตัวละพันกว่าบาทมาแบ่งให้ เอฟ ซี แบ่งให้สมาชิกที่ติดตามผมเอาไปใช้งานกันดีกว่าเนาะ อ่ เพราะว่าช่วงนี้มันทำคลิปไปแล้วก็มันอุณหภูมิมันร้อนนะครับมันร้อนมากครับพี่ๆนะนะสี่สิบองศาอัพเลยนะฮะ ก็เวลาเราอัดคลิปไปเนี่ยนานๆเนี่ยจริงๆคลิปผมอัดเกือบเป็นชั่วโมงเลยนะครับที่พี่ๆนะนะมองเห็นเป็นยี่สิบนาทีเป็นสิบห้านาทีคือผมมาย่นนะครับมาตัดต่ออีกทีนะให้คลิปมันสั้นลงนะครับจริงๆแล้วผมอัดเป็นชั่วโมงเลยแหละนะครับ ก็มันเกิดความร้อนนะครับแล้วก็กล้องนะครับวิดีโอมันตัด ตัดการบันทึกเองนะครับมันก็เลยทำคลิปไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับพี่ๆนะนะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยเด้อนะครับใครอยากพูดคุยนะครับจุดจุดไหนนะครับใครอยากสอบถามจุดจุดไหนนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้เลยเด้อนะครับ ช่องนี้เป็นกันเองนะครับเป็นกันเองนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับมีจุดไหนข้อสงสัยตรงไหนนะครับสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมอาทิซาวขอลาไปก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชม power อ่าราคาพันกว่าบาทกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ